สวัสดีครับผม Zyndrome วันนี้ผมขอมาแจ้งข่าวให้ทุกท่านทราบว่า ช่องของผมถูกทาง YouTube ปิดการรับรายได้ไปแล้วนะครับ ซึ่งเหตุผลเท่าที่เข้าไปเปิดดูทาง YouTube ระบุว่า เนื้อหาที่ผมทำขึ้นไม่ได้เป็นผลงานต้นฉบับของช่องอย่างชัดเจน และอาจเป็นการนำเนื้อหาจากแหล่งข้อมูลอื่นกลับมาใช้ใหม่ โดยทาง YouTube ได้แจ้งเรื่องมาเมื่อประมาณสัปดาห์ก่อน แต่เนื่องจากผมยังตัดสินใจถึงแนวทางทำช่องต่อไปไม่ได้ เลยสปอยเนื้อหาตอนที่ 112 ให้เพื่อนๆไปก่อน ตอนแรกที่ผมได้รับแจ้งจากทาง YouTube ก็ยอมรับเลยนะครับว่าช็อกมากพอสมควร คิดอะไรไม่ออกไปพักใหญ่ พยายามไปเปิดดูเหตุผลที่ทาง YouTube ส่งมา คิดตามว่าผมทำผิดเงื่อนไขตรงไหน โดยทาง YouTube ได้แนะนำให้ผมแก้ไขช่องและสมัครเข้าร่วมอีกครั้ง ได้ในวันที่ 24 พฤศจิกายน หรือก็คืออีกประมาณ 3 เดือนเลยทีเดียวทำให้ผมลังเลใจว่าจะเลิกทำช่องดีไหม หรือจะทำต่อดี เพราะจริงๆ แล้วเงินที่ได้ก็ไม่ได้มากมายอะไร อีกทั้งต้องคอยดูคลิปตัวอย่างในวันหยุด แล้วรีบสรุปสปอยลงให้ทุกคนฟังในวันจันทร์ ซึ่งค่อนข้างเหนื่อยเลยทีเดียว แต่อีกใจหนึ่งก็อยากทำต่อเพราะทุกครั้งที่ลงคลิป ก็จะได้รับกำลังใจดีๆ จากทุกคนเสมอจนหลังจากคิดอยู่หลายวัน ผมเลยตัดสินใจทำต่ออีกหน่อย แต่ในเงื่อนไขของ YouTube ระบุว่า ผมต้องลบคลิปทั้งหมดออกไปจากช่อง และทาง YouTube จะเริ่มพิจารณาเนื้อหาในคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ ดังนั้นผมขอแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า ผมคงจะทยอยลบคลิปเก่าของช่องออกจนหมดนะครับ ส่วนคลิปใหม่ผมคิดว่าคงเป็นการสปอยเนื้อหาเช่นเดิม แต่อาจจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นการเล่าเรื่องผ่านการพูดคุยเป็นหลัก โดยไม่ลงรายละเอียดมาก ก็หวังว่าเมื่อครบ 3 เดือน ผมคงจะออกจากการแบนของทาง YouTube ได้ ซึ่งถ้ายังทำไม่สำเร็จ ผมก็คงต้องตัดใจจริงๆแล้วครับ ดังนั้นผมต้องขอความกรุณาทุกคนช่วยติดตามคลิปใหม่ๆหลังจากนี้ต่อไปด้วยนะครับ ผมก็หวังว่ามันจะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ และ YouTube คงเลิกแบนผมในที่สุด ยังไงก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยผมหน่อยแล้วกันนะครับ เอาละครับวันนี้ผมก็มีเรื่องจะแจ้งทุกคนเท่านี้นะครับ แล้วพบกันครับ สวัสดีครับ